สวัสดีนี้เราจะมาตะลุยเกม Jurassic World The Game ครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมนะครับ 2 กิจกรรมก็คือ 1 Monster of the Deep นะครับผม กับ Angel Access อะไรนะครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับ ซึ่งไอกิจกรรมนี้นะครับ มันจะต้องใช้ไดโนเสาร์ที่เป็นธาตุบินนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับผม โอเค ผมจะเอา Hexagoteris นะครับผมขึ้นครับ ตามด้วยทาเปจารา และ Quetzalcoatlus ครับ เริ่มเลยครับ turn แรกนะครับ ผมจะกดเพิ่ม turn ไปนะครับ turn ที่สองผมจะกันหนึ่งนะครับ เปิดก่อนได้เปรียบ ตัวที่สองเขาตีมา3นะครับ โอเค เฮกซิโกทริสตายแล้วนะครับ เอาทาเปจาราออกมาครับ ป้องกันไม่เอาครับ เราจะกัน2นะครับ แล้วก็เพิ่ม turn อีก4ครับ โอ้ เขาป้องกัน5นะครับ คุณจะเล่นกับผมเหรอครับ อีกฝ่ายมี turn 5นะครับ turn นี้เราจะให้ทัพเปจาราป้องกัน3นะครับ และเพิ่ม turn 4ครับ เดี๋ยวจะให้ quest 2ของแอดรัสมาปิดนะครับ ขอตีมา6นะครับ สักครู่นะครับ ต่อเลยครับ เราจะตี8นะครับ โอเคครับ ชนะนะครับ โอเค ได้แพ็คการ์ดแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างครับ อาหาร 24 นะครับ DNA 180 เงินดอลลาร์ 100 แล้วก็คาโนทอรัสครับ ต่อมา Deep Sea Monster นะ ผมจะขอ เลื่อนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ